ต้นมะนาวฮะ ส่องดูใกล้ๆเนี่ย เริ่มมีลูกเล็กๆออกมา 1 2 3 4ตรงนี้ก็มี 2-3 ลูก ถ้าจะลูกดกไอ้ต้นมะนาวต้นนี้ แม้ว่าลูกแรกที่มันออกมาแตกแล้วมันตัดกิ่งมาเมื่อวาน นะฮะ ลักษณะที่มันแตกนี่ก็แปลกมาก ไม่รู้ว่าแตกด้วยสาเหตุอะไร เมื่อวานก็เลยตัดทิ้งไป แต่ตอนนี้ วันนี้มาดูอีกทีเนี่ย มีลูกเล็กๆหลายลูกอยู่ น่าจะให้ผลดกพอสมควร แล้วก็มีดอกออกมาเยอะ ดอกออกมาเยอะ นี่ก็มีลูกอีก ลมแรงมากนะที่นี่ เวลาพูดแล้วบางทีมันก็จะมีเสียงลมแทรก ถ้าได้ยินไม่ชัดก็ขออภัย ต้นมะนาวนี่เป็นต้นที่ น่าจะได้ผลดีที่สุด นี่คือต้นไม้ที่ถ่ายลงในคลิปก่อนที่มีหญ้ารกๆนะครับ ตอนนี้ แดดร่มลมตกก็มาตัดหญ้าช่วยมันหน่อย ได้หญ้ามากองประมาณเท่านี้ เยอะอยู่เหมือนกัน ผมไปอยู่กรุงเทพ9 วัน ไม่รู้มันมาจากไหนแล้วทำไมมันมารุมขึ้นที่ไอ้ต้นนี้ก็ไม่รู้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าต้นนี้มันเรียกว่าต้นอะไร ใครรู้ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ